ฤดูหนาวในเยอรมัน ช่วงเวลาที่แปดโมงครึ่งฟ้ายังไม่สว่าง สี่โมงมันมืดแล้ว กว่าจะออกจากบ้านทีหนึ่งครึ่งชั่วโมงก็ยังแต่งตัวไม่เสร็จ ฮ่า คือมันมืดแล้วมันก็หนาวแล้วเราก็เบื่อแล้วก็หนาวแล้วก็มืดแล้วก็มืดแล้วก็เบื่อแล้วก็หนาว แต่ มีสิ่งหนึ่งที่ทำให้ฤดูหนาวในเยอรมันไม่แย่จนเกินไปนัก
Ladies and gents, this is Weihnachtsmarkt.
มาถึงแล้วทุกคนตอนนี้เรามาอยู่ที่ตลาดคริสต์มาสนะคะ ตลาดคริสต์มาสหรือว่าในภาษาเยอรมันเรียกว่า Weihnachtsmarkt เนี่ยค่ะ เขามีการจัดขึ้นทุกปีในช่วงเดือนพฤศจิกาจนถึงวัน Christmas Eve ซึ่งจริงๆแล้วมันมีหลักฐานว่าตลาดคริสต์มาสเนี่ยมันเก่าแก่มากทุกคน มันเป็นประเพณีแบบเก่าแก่มากเกิดขึ้นตั้งแต่ช่วงศตวรรษที่ สิบสี่ หรือว่าประมาณ หกร้อย กว่าปีมาแล้วเนาะที่เมืองเดรสเดนประเทศเยอรมันแต่ว่าพูดอย่างนั้นมันก็ไม่ถูกค่ะ เพราะว่าจริงๆตอนนั้นอะประเทศเยอรมันมันยังไม่มีเลย คือมันยังไม่มีประเทศเยอรมันเลย มันเป็นแค่แบบแคว้นเล็กๆ ที่แบบกระจัดกระจายกันภายใต้การปกครองของ Holy Roman Empire จักรวรรดิโรมันอันศักดิ์สิทธิ์ เออ ซึ่งจริงๆแล้วตลาดคริสต์มาสเนี่ยมันก็แบบเริ่มจากเดรสเดนแถวๆนั้นใช่ไหม แล้วมันก็ค่อยๆแพร่กระจายไปตามพื้นที่ต่างๆที่พูดภาษาเยอรมันในตอนนั้น ซึ่งมันก็คือแบบประเทศเยอรมันในปัจจุบัน ประเทศออสเตรีย สวิตเซอร์แลนด์ ชายแดนของฝรั่งเศสที่ติดกับเยอรมันเนอะ แล้วก็อิตาลีทางตอนเหนือด้วยที่ติดกับออสเตรีย เขาบอกว่าตอนนี้นะคะจำนวนตลาดคริสต์มาสในเยอรมันอย่างเดียวอ่ะมีมากถึง สองพันห้าร้อย แห่ง ถ้าใครมาเที่ยวเยอรมันในช่วงคริสต์มาสนะคะ ต่อให้แบบเป็นเมืองเล็กๆเลยอ่ะเขาก็อาจจะมีตลาดคริสต์มาสเป็นของตัวเอง คือไปเมืองไหนตลาดคริสต์มาสมันก็จะเยอะเยอะเยอะมากๆมากๆมากๆมีกระจัดกระจายตามทุกๆแห่งของทุกๆเมืองในเยอรมันเลย ตอนปีที่แล้วเนี่ยตลาดคริสต์มาสในเยอรมันมันโดน cancel เพราะว่าโควิดเนาะ ซึ่งจริงๆปีนี้ก็คือเกือบโดน cancel แล้วทุกคน คือมันมีบางเมืองที่ cancel ไปแล้ว แต่ว่าเมืองเราอ่ะก็ตัดสินใจจัดต่อ เราก็เลยแบบมาเที่ยวตลาดคริสต์มาสในเมืองบ่อยมาก แบบว่าวันไหนที่เรามีโอกาสเราก็จะมาเดินตลาดคริสต์มาสที่เมือง เพราะว่าเรากลัวเขายกเลิกแล้วเราจะไม่ได้มาเดินแล้วอย่างเงี้ย คลิปนี้มันเลยเป็นการเอา footage การมาตลาดคริสต์มาสหลายๆรอบของเราในปีนี้นะคะมารวมๆกัน ซึ่งกิจกรรมที่ทำส่วนใหญ่ก็คือมาตะเวนกิน <laughs> ทุกคน คือมากินกินกินเยอะมาก เพราะว่ามันมีอาหารหลากหลายมากค่ะที่อยู่ในตลาดแล้วเราไม่สามารถหาได้ในช่วงเวลาอื่นเนอะ เราก็เลยแบบอยากจะมาเก็บให้ได้หลายๆเมนู โอเค เดี๋ยวมีอะไรบ้างพาทุกคนไปดูกันดีกว่า
I'm gonna ask my love to On Christmas Day this year.
เมนูแรกนะคะ Pasta auf dem Käseleib
So
เวลาเรากินพาสต้าเนี่ย ส่วนใหญ่เขาก็จะราดชีสข้างบนใช่ไหมทุกคน แต่ว่าอันเนี้ยมันกลับกันค่ะ มันคือการที่เอาพาสต้าที่ทำเสร็จแล้วร้อนๆเนี่ย ไปราดลงบนชีสก้อนใหญ่ แล้วเขาก็จะคลุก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 กันนะคะ ซึ่งความร้อนเนี่ยมันก็จะทำให้ชีสแบบละลายซึมเข้าไปในพาสต้า ทำให้มันเป็นพาสต้าที่แบบชีสเยิ้มมากๆ คือแบบอันนี้คือ cheese lover แบบว่าตายไปเลยอะทุกคน คือมันชีส cheesy มากๆจริงๆ เราก็จะสั่งได้ว่าเราอ่ะจะใส่อะไรลงไปในพาสต้านะคะ อย่างของเราสั่งว่าเราใส่ซอสเห็ด มันก็จะเป็นซอสเห็ดแล้วก็ตัวพาสต้าแล้วก็ชีส แล้วเขาก็จะโปะด้วยผักโรคูล่าค่ะ มันก็จะเป็นตัวที่แบบตัดเลี่ยนได้ดีอะทุกคน ให้มันไม่แบบเลี่ยนชีสจนเกินไป
Dankeschön.
Mm.
How is it?
Cheese.
Good cheese?
Mm. Mm-hmm. Oh, how do you like it?
Mm. Mm.
Christmas Day, my dear. Oh, my love, I can hardly wait for Christmas Day this year.
เมนูที่สองค่ะ Halbe Meter Feuerwurst
On Christmas
ที่เยอรมันเนี่ยมันมีไส้กรอกหลายชนิดมากใช่ไหมคะทุกคน ที่ดังๆก็จะมีพวก Bratwurst Frankfurter Weißwurst Currywurst หรือว่าแบบแปลกๆหน่อยก็จะแบบ Blutwurst ซึ่งวันนี้ที่เราจะมาลองกินกันอะมันชื่อว่า Feuerwurst หรือว่าไส้กรอกไฟ <laughs> เออแบบ Fire Sausage นะคะ ถ้าแปลตรงตัว ซึ่งเราก็จะสั่งกับ Pommes หรือว่า French fries
On Christmas.
วันนี้ที่เราสั่ง Feuerwurst นะคะ เราสั่งเป็น halbe Meter ซึ่งมันแปลว่า half a meter อะครึ่งเมตรค่ะ คือไส้กรอกที่ยาวครึ่งเมตร หรือว่า ห้าสิบเซนติเมตรนั่นเอง เพราะว่าเราคือเป็นคนหิวสองคน แล้วก็ไม่เคยลองไส้กรอกที่ยาวครึ่งเมตรมาก่อนก็เลยอยากลองกินดู
ทดลองคือแพ้
Feuerwurst เนี่ยมันได้ชื่อนี้มาเพราะว่ามันมีความร้อนแรงค่ะ ในสไตล์ของคนเยอรมันนะมันคือแบบว่าไส้กรอกที่มีเครื่องเทศแบบจัดจ้านร้อนแรงสำหรับเขาอ่ะมันคือไส้กรอกที่เผ็ด แต่สำหรับเราอ่ะเอาจริงก็คือไม่เผ็ดหรอกไม่เผ็ดเลยสำหรับคนไทยอ่ะมันแค่แบบจัดจ้านมากกว่าชนิดอื่น
เค็มเค็ม The hummus is sweet. โอ้อิ่มมาก ไม่ไหวแล้ว เค็มอ่ะ ประเด็นคือเค็มจนแบบ <laughs> That's how you stop being so disgusting. You don't like the food?
It was okay. It's just the sausage is very salty and the potato is very sweet. The hell, a great meal.
Yeah.
That's what I hoped for. No, the sausage was good.
Everything in Germany is just salty. Way too salty. It's like they put the whole freaking salt
Yeah, see there, there's salt missing. That was in my sausage.
on it. Mm.
คอแห้งจากไส้กรอกเค็มกันไปแล้ว เรามาหาเครื่องดื่มดับกระหายกันดีกว่าค่ะ สิ่งที่เราสั่งวันนี้มันคือ Heißer Apfelsaft หรือว่าง่ายๆก็คือน้ำแอปเปิลร้อนนั่นแหละ มันก็ simple มากทุกคนแค่เอาน้ำแอปเปิลสดเนี่ยไปต้มให้มันร้อน แล้วก็เอามาขาย จบ
หอมมาก
เออ คือจริงๆแล้วว่าเครื่องดื่มส่วนใหญ่ที่เราเห็นกันในตลาดคริสต์มาสเยอรมันอ่ะ มันก็คือเครื่องดื่มปกตินี่แหละ แต่ว่าเอามาทำให้มันร้อนเพื่อจะได้แบบกินอุ่นๆ ฟินๆ ในฤดูหนาว อย่างที่แบบมันจะฮิตสุดๆเลยก็คือ Glühwein หรือว่าการเอาไวน์แดงเนี่ยไปต้มกับเครื่องเทศแล้วก็ผลไม้ หรือว่าที่เยอรมันก็จะมี Glühbier เป็นเบียร์ร้อน ซึ่งเรานะคะยังไม่กล้ากินทุกคนแค่แบบเบียร์ที่ไม่เย็นเราก็ว่ามันไม่โอเคแล้วอะเบียร์ร้อนนี่คือยังทำใจกินไม่ได้จริงๆ เออแล้วก็สุดท้ายที่ฮิตมากๆเหมือนกันก็คือ Eierpunsch หรือว่า eggnog ค่ะ มันเป็นเครื่องดื่มที่ทำจากไข่แล้วก็แอลกอฮอล์แต่ว่าเราเคยลองสั่งมาแล้วมันไม่ work มากทุกคนแบบไข่มันคาวมากเราก็เลยแบบสั่งครั้งเดียวเราก็ไม่สั่งอีกเลยอะแบบมันไม่ใช่แนว เพราะฉะนั้นวันนี้เราก็เลยแบบขอมาสั่งอะไรที่มันไม่ extreme มากแล้วกันเป็นแบบน้ำแอปเปิลร้อนนั่นแหละค่ะ เพราะว่าแบบสั่งทีไรก็คืออร่อยแล้วก็ฟินทุกๆครั้งเลย
It's so comforting.
เมนูต่อมาค่ะ อันนี้คือเป็นเมนูโปรดของนาซานเลย มันชื่อว่า Reibekuchen หรือว่า Potato Pancake อันนี้มันคือการที่เอามันฝรั่งนะคะ ไปหั่นเป็นแบบเส้นๆ ฝอยๆ แล้วก็เอาไปชุบไข่ ชุบแป้ง แล้วก็พวกเครื่องเทศ เสร็จแล้วก็เอาไปทอด deep fry ค่ะ มันก็จะแบบกรอบๆ ทานคู่กับซอส Apfelmus นะคะ หรือว่าซอสแอปเปิลซึ่งมันก็จะให้รสชาติแบบเปรี้ยวๆ ทำให้มันไปตัดเลี่ยนกับมันฝรั่งทอดได้ดีค่ะ อ่ะ ฟังเสียงความกรอบ คือเมนูนี้แบบฟินมากทุกคนเราชอบมาก
Like Nassau's favorite food in the Christmas market. Every time he comes to Christmas market, he orders this Reibekuchen.
It's not bad.
Is it your favorite food in Christmas market?
No.
Then what is your favorite food in Christmas market?
Sausage.
<laughs> The super salty sausage?
No. The Feuerwurst.
Aw. You're German. It's too salty for me. ตอนแรกนะคะ ขอส้อม เขาบอกว่าไม่มีส้อมให้กินกับมือ งงไหม งงไปอีก แล้วก็คือโควิดก็ให้คนกินกับมือเหรอ งง อ๋ออืมอืม hot. Oh my god, look how hot. อืม Okay, confession. So eating in the Christmas market is nice and everything, but it's so cold that you actually don't enjoy it. <laughs> Your feet are freezing. He just did.
I never said it.
He just did.
It's super good here. I'm used to this weather.
And and he said, "Oh, I prefer to sit in a restaurant, eat some food,
No, no, I prefer to be outside.
not like eat in this table and have like cold feet."
Look, look at look at her fingers. They are purple. Purple.
Yeah, I have purple fingers here because I'm so freaking cold.
Yeah, don't record that.
That's
It's a lame part.
the confession booth.
มาถึงเมนูสุดท้ายคือเมนูของหวานค่ะ วันนี้เราสั่ง Poffertjes มันเป็นมินิแพนเค้กจากเนเธอร์แลนด์ ลักษณะมันจะแบบนุ่มๆ เคี้ยวหนึบๆ เหนียวๆอ่ะทุกคน คือเราก็จะสั่งได้ว่าราดน้ำตาลหรือว่านูเทลล่าหรือว่าไอศครีมวานิลลาอะไรแบบเนี้ย ซึ่งของเรานะคะแน่นอนว่า
Um, I'm out with Nutella bitte.
นูเทลล่าเน้นๆ เราชอบมากเลยเมนูเนี้ย มันทำให้คิดไปถึงขนมโตเกียวหน้าโรงเรียนตอนเด็กๆอ่ะ ที่แบบเราจะชอบสั่งของลุงว่าขอโตเกียวแบบไม่ใส่ไส้ แต่ลุงอ่ะจะชอบไม่ทำแบบไม่ใส่ไส้ให้เว้ย เพราะว่าลุงจะชอบแบบใส่ไส้เยอะๆ จะได้ขายได้แพงๆ ก็เลยอยากจะบอกลุงว่าต่อไปขาย Poffertjes ไหมคะ มันอร่อยมากเลยทุกคน
Wanna make like Mark Bean style? Mmm.
Mmm.
Mmm. You're too tall.
Yeah.